เครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ เครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมองเพราะเครื่องเศร้าหมองสี่ประการนี้ จึงไม่มีสง่าไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์ สี่ประการเป็นอย่างไร คือ 1. ภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง ดื่มสุราดื่มเมรัย ไม่งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ข้อที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมองไม่มีสง่าไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์ 2. อันหนึ่ง สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเสพเมถุนธรรม ไม่งดเว้นจากเมถุนธรรม นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ข้อที่สอง ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมองไม่มีสง่า ไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์ 3. อันหนึ่ง สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง ยินดีทองและเงิน ไม่งดเว้นจากการรับทองและเงิน นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ข้อที่สาม ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมองไม่มีสง่าไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์ 4. อันหนึ่ง สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง เลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ไม่งดเว้นจากมิจฉาชีพ นี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ข้อที่สี่ ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมองไม่มีสง่าไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์ ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่งเศร้าหมองเพราะเครื่องเศร้าหมองสี่ประการนี้แล จึงไม่มีสง่าไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์